ครับก็สวัสดีครับนะนะผมน้ารินทร์ด่านช้างนะครับวันนี้ <laughs> มาตกปลาที่ บ่อนะครับ จะมาเอาปลาหมอนะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะได้ปลาอะไรมั่งนะครับผม โอเคเลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ
ไปแล้ว
จุ๊บโอ้มันตับมันตับภาษา มาเลเซีย โอ้นี่ครับ
เร็วๆที่นั่นเอาขึ้นแล้ว
โอ้ไซส์สวยมากเลยครับผมโอเคนะครับ อืม ได้แล้วได้อีกแล้ว เอออ่าแต้มที่สองครับ นี่ครับผม แต้มที่สองตัวใหญ่
น้าน้าปิดปิดประตูด้วยได้ปะ
ฮะ
ปิดประตูด้วยได้ปะ
ไหนอ๋อได้ครับผมอ้าวลงน้ำไปแล้ว
ไอ้นั้นนะกระชังอยู่ตรงตาถ่ายเรือนะเห็นไหมนะ
ไหนล่ะ
กระชังสีแดงนะ
ไหนอ่ะ
อยู่ถ่ายเรือนะ
ไม่เห็นเลย
อืมตรงลากกันมันมีลากอยู่ลากนึง ไปแล้วทุน
เออว้าย
เอาเถอะเอาไป ใส่กระชังนู้น
ปลานิล ปลานิลน้อยครับนี่ครับ โอ้โหติด นะครับอันนี้เกี่ยวขึ้นมาแล้วครับไม่ได้กินขึ้นมา
นู้นกระชังเนี้ยอยู่แกเปิด ขยับเรือก็เจอแล้ว
ช่วยผมครับเจ้าของบ่อครับมาช่วยตกแล้วครับ <laughs> น้าชาครับได้ไปแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ น้าชาย่อนแล้วครับผมนู่นทุน ซูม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  โอ้โหมาแล้วครับ นี่เจ้าของบ่อนั่นเป็นอย่างนี้นี่เองฮะ โอ้ไอหมอได้หมอแล้วครับผม ว้าสุดยอด นี่มืออาชีพครับ ไอหมอตัวแรกเลยครับเนี่ย เออ สวัสดีครับนะนะ ช่วงท้ายนะครับ นี่ก็ กลับแล้วครับสามแต้มนะฮะ ก็โอเคเลยนะครับผม ก็อย่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อจะได้ชมคลิป ต่อไปครับว่านี่เป็นหมาย บ่อนะครับที่ ภายข้างหน้านี่อาจจะเปิดเปิดบ่อครับนะปลาเยอะ นะครับผม ปลาก็ได้เยอะอยู่ครับแต่มันเป็นปลาตัวเล็กนะครับผมก็คัดไซส์ออกมานะฮะได้สามแต้ม โอเคเลยนะครับ บอกได้คำเดียวสุดยอดครับผม